เปรี้ยวมากเลย
แบบนี้มันต้องโดนทำโทษ
พ่ออย่าตีผมนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะนี่ของขวัญไงลูกชาย ชุดนั่นเองเห็นไหมนี่ไงชุด mini dress My Melody เห็นไหม
เอ้ยโดนว่ะสีม่วงแล้วกัน
ลูกสาวปะทะลูกชายดูการ์ตูนลูกสาว
เฮ้ย Inside Out 2เข้า Disney Plus แล้วดูเลย
งั้นขอทางให้มือโปรจัดการเอง
โหสนุกมากเลยดูในโรงตั้ง2 ครั้งอ่ะ
ดูการ์ตูนลูกชาย
อุ้ย ทำไมไททันหน้าตาน่ากลัวจังวะ อุ้ย โหดอะ ขนาดนี้เลยเหรอ
กินขนมลูกสาว
กินขนมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูหนังดีกว่า เนี่ย น่ากินมากเลย โอ้ เปรี้ยวมากเลย หมดแล้วเหรอเนี่ย เอาไปทิ้งดีกว่าแต่แน่ต้องกินน้ำด้วย เอาไปทิ้งดีกว่า
กินขนมลูกชาย
ขนมได้ขนมมาเยอะแยะเลยกินดีกว่า หมดแล้ว
พอเตอร์ นี่ทำอะไรเนี่ยฮะกินของไม่มีประโยชน์พ่อบอกแล้วกินของไม่มีประโยชน์บ้างเนี่ยมัวแต่กินขนมเนี่ยกินอะไม่ว่าแต่ทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางบ้างไม่ใช่ทิ้งกระจัดกระจายอยู่บนโซฟาเนี่ยพ่อบอกว่ารู้กี่คำไม่รู้กี่รอบแล้วทีหลังจะกินก็ทิ้งให้ดีๆ และหัดกินของมีประโยชน์บ้างกินแต่ขนม
ของเล่นประดิษฐ์ลูกสาว
เวลาว่างแบบนี้ทำของสกุชชี่ประดิษฐ์จากกระดาษดีกว่า เฮ้ยเสร็จแล้ว2 อันเลยภูมิใจจังเลยอ่ะเรานี่ก็เก่งจริงๆนะเนาะว่าไหมได้เลย
ของเล่นประดิษฐ์ลูกชาย
พับจรวดดีกว่า เสร็จละเรียบร้อยไปลองเล่นดูดีกว่า
โอ๊ย พอเตอร์มานี่
อะไรครับพ่อ
เนี่ยพ่อบอกแล้วไงถ้าจะเล่นให้ไปเล่นนอกบ้านไม่ใช่เล่นในบ้านนี่เห็นแหลมๆนี่ไหมถ้ามันเข้าตาพ่อจะทำยังไงอะ
โอเคครับพ่อไปเล่นข้างนอกก็ได้
เออ ให้มันรู้ที่เล่นบ้าง
เวลาว่าง ลูกสาว
นี่นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ ที่เราทำนะคะ อย่างนี้เลยอย่างนี้ว้าวเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ค่ะเป็นอันที่ชอบที่สุดเลย เพราะมันเหมาะกับสำหรับแบบคนที่ชอบเล่นสกุชชี่มากๆเลยค่ะแบบนุ่มมาก slow ที่สุดเลยอะ่ะ แล้วก็มีแบบแนวพุดดิ้งด้วยนะคะ พี่เอามาจากช่องนี้นะคะ พี่แท็กไว้ให้แล้วไปดูกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ ก็เป็นตัวละครมีด้วยนะคะ ก็ตัวละครคล้ายกับตัวนี้เลยนะคะ อารมณ์แบบว่าขายนมแบบว่านมสตรอเบอรี่นมรสสตรอเบอรี่หรือขายผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาว่างของวันนี้ใช้เป็นประโยชน์จริงๆ
เวลาว่าง ลูกชาย
เฮ้ยตีป้อมเลยเพื่อนเพื่อนไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเลยเพื่อนไปโอ้ยไปเลยไปเลยเพื่อนเอ้ยข้างหน้ามีสองตัวไปเลยเพื่อนไป
พอตเตอร์ พอตเตอร์ เบาๆหน่อย เขาจะอ่านหนังสือ
โหยกำลังสนุกเลย อุ้ยไปเลยเพื่อนไปเลยเฮ้ย
ของขวัญ ลูกสาว
ยายไหม จำได้ไหมว่าวันนี้วันอะไร
วันเกิดหนูไงคะ
ถูกต้องวันนี้พ่อมีของขวัญมาให้ด้วย
คืออะไรหรอ
ชุดนั่นเองเห็นไหมนี่ไง ชุด mini dress My Melody เห็นไหม
อุ้ยน่ารักมากเลยพ่อรู้ได้ไงว่าหนูชอบสไตล์ซาริโออ่ะ
ทำไมพ่อจะไม่รู้ล่ะ โคโรมิทั้งบ้านเลย
เอ้ยขอบคุณครับพ่อหนูชอบมากเลยของขวัญปีนี้
เป็นเด็กดีของพ่อก็พอแล้ว
ของขวัญ ลูกชาย
วันนี้มันเกิดเราแท้ๆพ่อจะซื้อของขวัญให้ไหมนะ
พอตเตอร์
อะไรอีกวะเนี่ย อะไรครับพ่อ
เนี่ยทำอะไรผิดมา
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพ่อ
โกหกไม่ต้องเถียงแบบนี้มันต้องโดนทำโทษ
พ่ออย่าตีผมนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะนี่ของขวัญไงลูกชาย
โอ้ยพ่อแกล้งผมเหรอครับเนี่ยโอ้ได้ปืนเลิฟด้วยชอบมากเลยครับพ่อ
พ่อแค่ล้อเล่นอ่ะเห็นลูกอยากได้พอดีก็เลยซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดวันหลังก็ทำตัวดีๆเป็นเด็กดีกับพ่อเข้าใจไหมปีหน้าก็ได้ซื้อของที่ลูกอยากได้อีก
ขอบคุณมากเลยครับพ่อ
เวลาโดนใช้ ลูกสาว
ยายไหมลูกเอาน้ำให้พ่อหน่อยพ่อหิว
ได้ค่ะพ่อ
ยายไหมนี่มันเด็กดีจริงๆใช้ทำอะไรก็ไปเอาให้เลย
เนี่ยค่ะพ่อ
อ่ะขอบคุณมากนะลูก
พ่อมีอะไรจะใช้หนูอีกไหมคะหนูทำได้หมดเลยค่ะ
พอดีเลยเดี๋ยวฝากล้างจานที่ห้องครัวด้วยนะแล้วเดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วก็ไปซักผ้าตากผ้าเรียบร้อยอ๋อบนหลังคามันมีรอยรั่วอยู่ฝากขึ้นไปซ่อมหน่อยนะอ๋อแล้วก็เห็นที่ห้องน้ำอ่ะส้วมมันตันฝากดูดส้วมนะพอดีพ่อไม่มีงบที่จะซื้อที่จะจ้างเขาทำอ่ะเห็นลูกทำได้ก็เลยให้ลูกดีกว่านะเดี๋ยวอ๋อพอเสร็จแล้วอย่าลืมรีดผ้าด้วยผ้าเยอะเพราะพรุ่งนี้ลูกไปเรียนโอเคนะเดี๋ยวพ่อฝากด้วยนะ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรบ้าง
ดีค่ะเรื่องง่ายมากเลยนุ้ยนิ่งมากค่ะ
เวลาโดนใช้ ลูกชาย
เด้อ ไปเอาน้ำให้พ่อหน่อยเร็วพ่ออยู่น้ำ
ได้ครับพ่อเลยครับพ่อนึงนะครับ
เตอพ่ออยู่น้ำไปเอาน้ำมาหน่อยเร็ว
ครับพ่อแป๊บนึงครับ
เตอไปเอาน้ำมาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวผมไปครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไป
พอเตอ พ่อเรียกตั้งหลายรอบแล้วครับครับครับอยู่นั่นแหละไม่ยอมลุกไปเอาสักที
เอาก็มันกำลังมาเลยอะพ่อโอเคครับพ่อโอเคครับ
ลูกชายคนนี้ ไม่ได้เรื่องเลยติดโทรศัพท์งอมแงม
กิจกรรม ลูกสาว
กิจกรรมยามว่างวันนี้วาดรูปดีกว่า เสร็จแล้ว วาดรูประบายสีนี่ กิจกรรมโปรดของเราเลย สวยงามมากเลยอะภูมิใจในตัวเองจัง
กิจกรรม ลูกชาย
กิจกรรมของเรา ฝึกไหวพริบ ยิงปืนเนิร์ฟ เอ้ยโดนว่ะสีม่วงแล้วกัน เอ้ยโดนอีกแล้วทำไมเราแม่นจังเลยวะ อุ้ย เกือบโดนความแม่นยำของเรานี่ดีจริงๆเลยไปอวดเพื่อนดีกว่าว่าความแม่นของเราอ่ะโคตรเก่ง
อาชีพในฝัน ลูกสาว
อ่ะ เห็นไหมพ่อขอถามอะไรหน่อยดิโตขึ้นเนี่ยหนูอยากทำอาชีพอะไรเหรอ
อ๋อโตขึ้นเดี๋ยวเป็นหมอค่ะ
เออดีแล้วลูกเป็นหมอเนี่ยรักษาคนไข้ไว้รักษาพ่อตอนแก่ๆด้วยนะลูกนะ
ใช่ค่ะพ่อหนูอยากดูแลคนอยากรักษาคนเพราะเขาจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวนาน
เก่งมากลูกพ่อเนี่ยภูมิใจในตัวลูกจริงๆเลย
อาชีพในฝัน ลูกชาย
อ๋อเออลูกพ่อขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมลูก
อะไรเหรอครับพ่อ
โตขึ้นเนี่ยลูกอยากทำอาชีพอะไรล่ะ
ผมอยากเป็นตำรวจครับพ่อ
โอ้ดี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 ลูกพ่อเป็นตำรวจรับใช้ประชาชนลูกลูกพ่อนี่เก่งจริงๆเลย
ใช่ครับพ่อ ผมจะเป็นตำรวจไปจับโจร
เวลาเจอสัตว์ ลูกสาว
ไปเล่นข้างนอกดีกว่า อะไรอยู่ที่เราเนี่ย
เวลาเจอสัตว์ ลูกชาย
วันนี้ไปเตะบอลที่ไหนดีนะ อะไรที่เท้าวะ เฮ้ยตะขาบเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันกัดจะนะเฮ้ย เฮ้ย โชคดีนะเด็กผู้ชายแบบเราอ่ะจัดการมันได้
แต่งตัวไปเที่ยว ลูกสาว
จะไปเที่ยวก็ต้องแต่งตัวดีๆให้เหมาะสมกับลูกผู้หญิง ให้น่ารักสมมาอย่างเราหน่อย แค่นี้ก็ไปได้แหละ
แต่งตัวไปเที่ยว ลูกชาย
ไปเที่ยวทั้งทีเซ็ตผมแต่งตัวให้หล่อสักหน่อย